สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Golffy ชอบสะสมครับ EP นี้เรามาพร้อมกับเหรียญพระเครื่องนะครับของหลวงปู่เถิง ปัญญาวโร แห่งวัดบ้านอาลัย จังหวัดศรีสะเกษครับ เป็นรุ่นหมื่นยันต์นะครับ เป็นรุ่นหมื่นยันต์ที่ผมเคยได้รีวิวไปแล้วนะครับ แต่คลิปนี้เราจะมาชมการแกะลุ้นไปพร้อมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะแกะทั้งหมด 5 เหรียญ อ่ะ ไม่ใช่ 6 เหรียญนะครับ 6 เหรียญ 6 องค์นะครับ เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมกันนะครับ สำหรับรุ่นหมื่นยันต์นะครับผม ตัวผมเองนะครับ เช่ามานะครับ ยกมาก็อยากชมเหมือนกันว่าได้อะไรบ้างนะครับ ลักษณะสีเป็นแบบไหน เป็นเนื้ออะไรบ้างก็มาลุ้นกันนะครับ เห็นตอนที่ผมรับมานะครับ ตอนที่แย่งแข่งปิดประมูลกันมานะครับ เขาบอกว่ายังเหลือเนื้อนวะหน้ากากทองคำ ยังเหลือเนื้อเงินหน้ากากทองคำอยู่บ้างนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะมีโอกาสได้หรือเปล่านะครับ อ่ะ เป็นรุ่นหมื่นยันต์นะครับ นี่คือรุ่นนี้นะครับ หมื่นยันต์นะครับ เดี๋ยวให้ชมเหรียญนี้กันก่อนนะครับ มีความพิเศษตรงที่ว่าผมได้นำไปให้หลวงปู่ท่านนะครับ จารให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับหมื่นยันต์นะครับ รายการนี้ก็จะเป็นรายการเนื้อนวะนะครับ ลงยาน้ำเงินหน้ากากทองคำแท้นะครับผมก็จะเป็นหน้ากากเสือเงินและก็ทองนะครับ ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ แต่องค์นี้นะครับ เหรียญนี้ผมได้นำไปให้หลวงปู่ท่านนะครับ จารให้เรียบร้อยนะครับ ผมไปจารมานะครับ นี่ ตามหลวงปู่นะครับ ไปที่โรงปั๊มพระนะครับ ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ เพื่อไปเป็นประธานนะครับ ในการเจิมนะครับ ทำเหรียญรุ่นเมตตา 97 นะครับผม ซึ่งผมก็ได้มีโอกาสนะครับ ไปร่วมนะครับผมในพิธีพลีมวลสารนะครับ ในการสร้างรุ่นเมตตา 97 นะครับ สามารถรับชมได้นะครับ คลิปบรรยากาศนะครับของการพลีมวลสารนะครับ หลวงปู่ท่านไปเป็นประธานในการเจิมนะครับ ตอกนำฤกษ์นะครับ ผมได้ช่อง Golffy Channel นะครับผม ก็จะมีบรรยากาศ บอกเลยครับว่าดีมากๆ รุ่นนั้นนะครับ ดีมากๆ นะครับ หลวงปู่ท่านเมตตานะครับ เมตตาเดินทางด้วยตัวท่านเองนะครับ ก็ไปร่วมนะครับผม ไปร่วมในการเจิมนะครับผม สำหรับเหรียญนี้นะครับ ผมได้ให้หลวงปู่ท่านจารให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ นะจารให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ หมื่นยันต์นะครับ ผมหมื่นยันต์ ของหลวงปู่ท่านนะครับหลวงปู่เถิงนะครับ ผม นี่ จารให้เรียบร้อยนะครับ ผม มีคลิปบรรยากาศด้วยนะครับนะ อันนี้เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับหลวงปู่ท่านจารให้ นะครับ ท่านใช้ปากกา จารให้นะครับ เพราะว่าพื้นที่เล็กมากๆนะครับ จะใช้เหรียญในการจารนี่ก็คงไม่ได้นะครับ เพราะว่า เหรียญหัวเนี่ย ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าพื้นที่ของ เหรียญรุ่นนี้นะครับ น้อยมากๆนะครับ เหลือน้อยๆมากอ่ะเนี่ยนะครับ เป็นรอยที่ หลวงปู่ท่านจารให้นะครับ แล้วก็จะมีตรงด้านหน้าด้วยนะครับ แต่ผมยังมองไม่เห็นว่าอยู่ตรงไหนนะครับ หลวงปู่ท่านก็เมตตาให้มากๆเลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชม รายการลุ้นกันดีกว่านะครับ เราไปลุ้นกันดีกว่าว่า ในที่เหลือนะครับที่ผมยังไม่ได้แกะเนี่ย ที่ผมได้มายังไม่ได้แกะเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเลขนี้เลข18เลยนะครับ จะได้อะไรบ้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่เลข18นะครับ เลขประจำวันเกิดผมนะครับ เลขประจำวันเกิดนะครับ ก็เพิ่งผ่านพ้นไปวันที่18ตุลาคมที่ผ่านมาผมก็นั่นแหละครับได้ไปทำบุญนะครับ ได้ไปทำบุญที่กรุงเทพมหานคร แล้วก็ได้มีโอกาสไปร่วมนะครับ เป็น สักขีพยานนะครับ ผมไปร่วมพิธี นำฤกษ์นะครับของเหรียญรุ่นเมตตาของหลวงปู่เถิงนะครับ เมตตา97นั่นเองครับเดี๋ยวรอดูรุ่นนี้สวยมากนะครับเดี๋ยวผมก็ทำคลิปมา ให้ทุกท่านได้ชมไปพร้อมกันนะครับ ผมอ่ะมาชม เหรียญนี้กันเลยนะครับ ผมเลข18นะครับ จะได้ อะไรนะครับ ผมเลข18เลขที่ผมคิดว่าเป็นเลขมงคลผมเนี่ยครับเลขวันเกิดผมเนี่ยจะเป็นเลขอะไรนะครับ ไม่ใช่จะเป็นรายการอะไรนะครับ ผมจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ไปลุ้นกันนะครับ ผมเลข18นะ ผม ปิดไว้ก่อนดีกว่า จะได้รู้ว่าอันนี้คือเลข18ของเรานะ <laughs> นี่เดี๋ยว ปิดไว้ก่อนนะครับ ว่าเป็นเลข18ที่เรา รับมาตอนแรกเลยนะครับอ่ะไปครับชมเลย ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ โอ้ โห อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ยเปิดมาก็ โอ้โห อะไร โอ้โห รายการที่61นะครับเนื้อทองแดงพลายเงิน หน้ากากชุบทอง โอ้โห สวยมาก สวยมากๆ ขอชมหน่อยละกันนะครับ ขอชมหน่อยละกัน สวย สวยมาก สวยมาก เนี่ย รอบที่แล้วอ่ะ ตอนที่ผมไปร่วมประมูลกับเขาอ่ะ ผมก็เลือกเลข 18 นะ เป็นยาน้ำเงินหน้ากากทองคำ เอ้ย ไม่ใช่ เป็นเลข 18 เหมือนกัน แต่เป็น ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าสวยมากๆนะครับ ตอนที่ผมครั้งแรกนะครับผมที่ผมไปร่วมประมูลกับเขาอ่ะ คือสวยมาก คือแบบ โอ้โห เลขของฉัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไร เราก็จัดมาแบบปิดด่วนเลยนะครับผม ไม่ต้องให้ใครมาแย่งเราเลยนะครับ เราก็จัดเลยนะครับ ขออนุญาตชมละกันนะครับ ขออนุญาตชมบารมีหลวงปู่เถิงนะครับผม สำหรับรุ่นหมื่นยันต์นะครับ กล่อง 18 ที่ผมเลือกมาเลยนะครับ ผมเลือกมากับมือเลยนะครับ นี่ โอ้โห ทุกคน สวยมาก เห็นไหม โอ้โห ใครไม่เล่นนะครับ ผมบอกเลยครับว่าเสียดายมากนะครับ สร้างน้อยด้วยนะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวอนาคตทุกคนต้องตามหาไม่แพ้กันกับของหลวงพ่อท่านอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อพัดนะครับผม หรือว่าหลวงพ่ออื่นๆที่ท่านทำหมื่นยันต์นะ คือรวมพุทธคุณหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่ในรุ่นนี้เลยนะครับ สวยมากๆ แล้วเลขอะไรเอ่ย เลขอะไรเอ่ย แวบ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 นะครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ สะดุดนิดนึง ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเลขอะไรนะ ขออนุญาตส่องครับ 50 อะไรเอ่ย 57 เปล่า 57 นะครับ อ่ะ สวยเหมือนกันนะครับ สวยเหมือนกัน โอ้โห ลายสวยมาก <laughs> ลายสวยมากๆเลยนะครับ เลข 18 นะครับ สำหรับเลขมงคลของผมได้ออกมาสวยถูกใจ ถูกใจเลยนะครับ เดี๋ยวคู่กันนะครับ อ่ะ มาทุกคน ทีนี้นะครับ ต่อไปผมจะมาสุ่มเปิดนะครับ แกะดูนะครับ 5 เหรียญนะครับ ที่เหลืออีก 5 ทั้งหมดนี้จะมี 10 นะครับ 2 4 6 8 10 นะครับ ก็จะขอแกะ 5 องค์ 5 เหรียญเท่านั้นนะครับ ที่เหลืออีก 5 ก็จะเก็บไว้นะครับ อ่ะ มา อันนี้เลยละกัน 1 นะครับ อันนี้เอาข้างล่าง 2 นะครับ อันนี้เอาอะไรดี ข้างล่างแล้วกัน 3 นะครับ อันนี้เอาข้างบนครับ 4 นะครับ แล้วก็องค์ชุดนี้เอาอะไรดีนะครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เอาอะไรดีนะ เอาข้างบน เอาข้างบนละกันนะครับ นี่เซตนี้ผมจะเก็บไว้นะครับ เซตนี้ผมจะเก็บไว้ เซตนี้เราจะเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมเซตนี้กันนะครับ มาชมเซตนี้กันเลยนะครับ อ่ะ <coughs> นะครับ โอ้ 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 อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมเซตนี้กันนะครับว่า 5 เหรียญนี้นะครับ เลข 24 เนี่ย เราจะได้รายการอะไรหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ ไปชมกัน ขออนุญาตชมบารมีนะครับ ไป อุ้ย อุ้ย <laughs> สวยมาก สวยมาก คืออะไร คืออะไรเอ่ย คืออะไรเอ่ย คืออะไรนะ อ้าว หลุดแล้ว คืออะไรเอ่ย รายการที่ 37 นะครับ เนื้อทองทิพย์ลงยาเขียว แล้วก็ลงยาจีวรครับ หูยาเขียวทุกคน สวยมาก สวยมากๆ สวยมากๆ โอ้โห ใครชอบยาเขียวนี่ สีเขียวเหนียวซับนี่ผมว่าได้เลยนะ แล้วก็ยิ่งแบบสีทองเนี่ย เนื้อทองทิพย์มันก็มีความคล้ายๆกับเนื้อทองคำนะครับ ก็สวยไม่แพ้กันเลยนะครับ ความคมชัดของบล็อกนะครับ ที่ทำหมื่นยันต์ก็คมมากๆนะครับ สวยมากๆ รุ่นนี้ทำออกมาดีมากเลยนะครับ ทำออกมาดีมากๆเลยนะครับ ผมว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ส่วนตัวมองว่าน่าเก็บมากๆเลยนะครับ วาระดีสร้างน้อยนะครับ สร้างน้อยมากๆ พักหลังมาเท่าที่ผมเห็นของหลวงปู่เถิงนะครับ ไม่ได้สร้างเยอะนะครับ ไม่ได้สร้างเยอะเลย แล้วก็ความตั้งใจของลูกศิษย์ลูกหานะครับ ก็เขาก็เต็มที่อะนะครับ ผมบอกเลยว่าดี ดีทุกอย่างนะครับ ดีทุกอย่าง หลวงปู่ท่านก็ตั้งใจนะครับ เมตตามากๆเลยนะครับ อายุ 97 ปีอะแต่ท่านแบบเมตตามากๆเลยนะครับ อ่ะ ไปครับ ต่อมานะครับผม ไปเหรียญนี้กันเลยนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้รายการที่เท่าไหร่นะครับ รายการอะไร ไป ปุ๊บปะ <laughs> ปุ๊บปะเลยนะครับ มา หมื่นยันต์ของหลวงปู่เถิงนะครับ ไป หู ปั๊บปั๊บปั๊บแปะ <laughs> เป็นเนื้อชนวนรุ้งนะครับ เนื้อชนวนรุ้งนะครับผม โอ้โห สวยมาก นี่ สีก็คลีนคลีนดีนะครับ แต่มีความเป็นรุ้งๆนะครับ เป็นเนื้อชนวนนะครับผม สวยมากนะครับ สวยมากๆเลย อ่ะ ขออนุญาตชมตัวเลขดูนะครับ เลขโค้ดอะไร 48 นะครับ น่าจะ 48 นะ คิดว่านะครับ 48 หรือ 58 นี่แหละนะครับ สวย สวยนะ รายการเขาทำออกมาก็ไม่ค่อยซ้ำนะครับ รายการนี้ก็คือดีมากๆ สวยงามมากๆเลยนะครับ ไปนะครับ อันนี้อะไร อ๋อ อันนี้เราก็ไปแล้วเนาะ โอเค โอเค องค์นี้ เดี๋ยวเปิดโชว์เลย อุ้ย อ่ะ หลุด ไม่ <laughs> เป็นไรครับ หลุดนะครับ ต่อมาครับ มาชมกัน มาชมกันต่อ จะได้รายการอะไรนะครับ จะได้รายการอะไร สนุกดีนะ เราบูชามาแบบนี้แล้วเราก็มาลุ้นแกะเอง มาลองดูว่า เอ๊ะ จะได้อะไรนะ จะได้เป็นแบบไหนนะ อะไรเงี้ย อ่ะ มาทุกคน มาลองเปิดแบบนี้กันดูบ้าง เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันครับ ทึ่ง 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 ยังไงนะ ยังไงนะ ยังไงเอ่ย ทุกคนว่าเป็นอะไรครับ ลุ้นกันครับ เห็นหรือยัง อุ้ย <laughs> อุ้ย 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 โอ้โห เนื้อชุบไทเทเนียม หน้ากากชุบทองนะครับ แล้วก็หน้ากากเสือชุบทอง โอ้โห มันจะงามปะล้ำปะเหลือเกินไปแล้วนะ นี่ สวยมาก สวยมากๆ แต่ละองค์ที่ได้มา จัดว่าเด็ดเลยนะครับ จัดว่าเด็ดเลย สวยงามมากนะครับ สวยงามจริงๆ นี่ นะ ไทเทเนียมนะครับเป็นเนื้อไทเทเนียม ด้วยความเป็นไทเทเนียมอ่ะมันก็จะมีความเป็นรุ้งๆนะครับสีออกโทนม่วงๆนะฮะ เนี่ย สวยนะเป็นรุ้งๆแบบ ประกายดีแล้วก็ตัดกับสีทองนี่ คือดูเด่นดูขลังดูแบบ อมตะเลยนะครับ แล้วแบบ ด้วยลักษณะผิวอะ เห็นไหม แล้วแบบผมมองว่าสวยนะ เนี่ย หน้ากากก็ทำออกมาดีมากๆเลยนะครับ หมายเลขที่20 20นะครับ20เป็นเลขส่วนวันเกิดนะครับ ทำไมไม่เลข18นะ <laughs> สวยมากๆครับ สวยจริงๆ ก็ผ่านไป เหลือ2เหรียญสุดท้ายนะครับ สำหรับคลิปนี้นะ มา อีก1เหรียญครับมาชมกัน ตอนนี้ นะครับต้องบอกว่า รุ่นนี้ก็เริ่ม ทยอยนะครับทยอยหมดมือ ของร้านศูนย์จองกันแล้วนะครับที่เขาได้กันมาก็เริ่ม หมดกันแล้วนะครับทีนี้ก็ต้องไปรอตามเก็บตามลุ้นว่าใครจะปล่อยออกมาเช่าบูชากันบ้างนะครับ มาชมกันครับ จุ๊บปุ๊บปั๊บมา ตรงนี้สักหน่อย มาครับมาเลย เห็นหรือยัง อุ้ย สีทอง สีทอง เนื้อทองคำหรือเปล่า โอ้โห เป็นรายการที่38นะครับเนื้อทองทิพย์ลงยาส้มแล้วก็ลงยาจีวร มาทุกคน ตริง โอ้โห สวยเกิน สวยเกินเกินนะฮะ สวยเกิน <laughs> ยาส้มนะครับ ยาส้มนะครับผม ใครเกิดวันพฤหัสนะครับ เฮ้ย เลขอะไร เหมือนเลขตัวเดียวเลย เลขอะไรเอ่ย อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ยเลขรองแม่ทัพนะครับ เลข2นะครับเลขตัวเดียวเลข2นะครับ โอ้โห เลข 2นะครับทุกคน เลขรองแม่ทัพนะครับ โอ้โห เลข 2 เลขตัวเดียวด้วย เขาเล่นกันพอควรอยู่นะ เลขรองแม่ทัพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลข 1 เลข 2นะครับ เลข 8 เลข 9นะครับผม เลขตองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 11 88 99เนี่ย เลขมงคลเลยนะครับ มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย อยู่กับผมนะครับ เลข 2นะครับ สำหรับเนื้อทองทิพย์นะครับ ลงยาส้มนะครับ จีวรนะครับผม เลข 2อยู่กับผมนะครับทุกคนนะ สวยมาก มา เหรียญสุดท้ายนะครับ สำหรับคลิปนี้ของเรานะครับผม มาลุ้นกันนะครับ ทุกคนคิดว่าจะได้อะไรครับ มาพิมพ์กันลุ้นกันครับ มาพิมพ์กันดูซิว่าผมจะได้อะไร ผมให้เวลา 5 วิลองทายกันดูนะครับ 1 2 3 4 5นะครับผม มา เรามาลุ้นกันครับว่าในเลข 37 นี้นะครับ ผมจะได้อะไรนะครับ จะได้อะไรนะครับ เมื่อกี้เลข 2 โอ้โห เลข 2นะ เลขตัวเดียวด้วยนะ เล่นกันตามหากันอยู่นะครับ <sighs> มาทุกคน สำหรับเหรียญสุดท้ายของเราในคลิปนี้นะครับ หมื่นยันต์ของหลวงปู่เถิงนะครับผม มา ถึงจะใช่เหรียญที่ทุกคนเดากันในใจหรือเปล่านะครับ ยังมีนะครับ ยังมีเนื้อนวะหน้ากากทองคำนะครับ ยังมีหน้ากากเงินนะ แต่ว่าผมจะได้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะครับ แต่เราไปลุ้นกันนะครับ สำหรับเหรียญนี้มา เฮ้ย ทองอีกแล้ว ทองทิพย์อีกแล้วหรือเปล่านะครับ แต่จะเป็นอะไร อุ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่ใช่นะครับ เป็นเนื้อ 2K เนื้อ 2K นะครับ เป็นรายการที่ 86 นะครับ เลข 25 ด้วยนะ อันเนี้ยชัดเจนเลย เนี่ย เลข 25 หรือ 24 เนี่ย <laughs> เลขโซนวันเกิดนะครับ นี่แน่ นี่แน่ เป็นไงบ้างทุกคน โอ้โห ผมเนี่ย บอกว่าอยากได้ลงยาขาว ซึ่งผมเห็นว่าลงยาขาวเนี่ยเขาจะอยู่ในเนื้อนวะหน้ากากทองคำนะครับ แต่ผมเห็นพอมาเห็นรายการเนี้ย รายการ 86 เนื้อ 2K นะครับ ทุกคน ความคมชัดนะครับ ความเงาความเลื่อมนะครับผมเนี่ยดูดิ เนี่ยสะดุดไหมทุกคน สะดุดตาไหม ผมว่าสวยมากๆนะครับ สวยแบบตะโกนอ่ะ เนี่ย ผมเนี่ยอยากได้ยาขาวนะ แล้วก็หน้ากากทองคำอะไรประมาณนี้ แต่ว่าทุกคนเห็นไหมครับ ความงดงามของเหรียญน่ะ ความเด่นแล้วก็ พวกเป็นพวกยันนะครับ เห็นไหมครับ มันดูขลังมันดูแบบมีมิติมากๆ แล้วคือแบบสวยมากๆนะครับ นี่ แล้วเนื้อ 2K อะครับผมเขาก็เป็นส่วนผสมจากทองคำด้วยนะครับนะเนี่ย สวยมาก เนี่ย เลขโซนวันเกิดด้วยนะครับ25นะ มีคนถามหาผมอยู่นะครับว่ามีเลข25ไหม25หรือ24ทุกคนอ่ะ24นะครับ คิดว่า24นะ เดี๋ยวขอชมก่อน ไม่รู้ว่า24หรือ25ไม่แน่ใจ ไม่เป็นไร แต่ผมชอบมากนะครับ ชอบมากๆจริงๆนะครับ สวยมากนะครับอ่ะก็นำมาให้ชมนะครับสำหรับรุ่นหมื่นยันแล้วก็มาแกะลุ้นไปชมมาชมไปพร้อมกันนะครับสำหรับรุ่นหมื่นยันรุ่นนี้นะครับของหลวงปู่เถิงปัญญาวโรนะครับผมทุกคนมองว่าไงครับ ทุกคนมองว่าอย่างไรบ้างครับ ส่วนตัวผมอ่ะคือผมชื่นชอบมากนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ตามเก็บของหลวงพ่อพัดนะครับ เป็นรุ่นหมื่นยันนะครับ แต่พอเราศรัทธาหลวงปู่เถิงนะครับ แล้วก็มารู้ว่าหลวงปู่เถิงนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาทำรุ่นนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ดีมากๆนะครับ ส่วนตัวก็ศรัทธาไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่เถิงนะครับ แล้วก็ศรัทธาหลวงปู่หมุนนะครับศิษย์นะครับผมก็ ครูบาอาจารย์มีรุ่นไหนเราก็อยากจะเก็บนะครับ เก็บสะสมนะครับ ไว้เช่าบูชานะครับ ส่วนตัวมองแล้วนะครับว่าได้รุ่นนะครับที่ชอบนะครับที่ใช่ปกติผมก็จะไม่ค่อยจะบูชามาเยอะนะครับ แต่ละรุ่นก็จะแบบคละออกไปนะครับ แต่รุ่นนี้ส่วนตัวมองแล้วว่าชอบมากๆ แล้วก็เป็นรวมพุทธคุณทุกสิ่งอย่างที่หลวงปู่เถิงท่านได้ร่ำเรียนมาจากหลวงปู่หมุนโดยตรงนะครับ ก็ได้สรรพวิชามงคลนะครับ ทุกด้านทุกแขนงที่หลวงปู่ท่านหลวงปู่หมุนท่านมีนะครับ ก็มอบให้กับหลวงปู่เถิงนะครับ มาได้ร่ำได้เรียนนะครับ ได้ประสบการณ์จากหลวงปู่ท่านได้มาเผยแพร่นะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเราชื่นชอบมากๆนะครับ ก็อยากเก็บไว้บูชานะครับ อนาคตจะสดใสมากน้อยเพียงไหน ผมไม่ได้สนใจ ผมสนใจที่ว่าผมชอบปฏิปทาของหลวงปู่ท่านนะครับ หลวงปู่เถิงนะครับ ท่านเรียบง่าย สมถะยิ้มแย้มแบบเป็นกันเองมากๆทั้งนั้นที่ท่านเองนะครับ อายุ 97 ปีนะครับ ท่านนี่แบบเมตตากับลูกศิษย์ลูกหามากๆนะครับ แล้วอายุเท่านี้ท่านยังเดินทางไปช่วยปลุกเสกไปช่วยเมตตาให้กับลูกศิษย์ลูกหา ไปช่วยเสริมนะครับในหลาย ๆ ด้านนะครับ หลาย ๆ มุมนี่ ผมรู้สึกว่าท่านเปี่ยมด้วยความเมตตามาก ๆนะครับ ฉะนั้นไม่มีข้อไหนที่ส่วนตัวมองแล้วว่าเราจะไม่ศรัทธาท่าน ด้วยปฏิปทาของท่านที่ดูงดงามเรียบง่ายนะครับทั้งนั้นที่ตัวท่านเองก็ถือว่าเป็นพระที่มีชื่อเสียงนะครับ ได้ร่วมปลุกเสกไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ศิลา หลวงพ่อสุริยัน หลวงพ่อพระอาจารย์ต้อมอะไรเงี้ยหรือพระอาจารย์อื่นๆ หลวงพ่อหลวงปู่อื่นๆเนี่ยท่านก็เดินทางไปร่วมอธิษฐานจิตไปร่วมปลุกเสกนะครับ ท่านเมตตามากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาอยู่ไกล อย่างล่าสุดเนี่ยท่านก็เดินทางไปร่วมในเป็นพิธีนะครับ เป็นประธานพิธีในการเจิมตอกเหรียญนำฤกษ์รุ่นเมตตา 97 นะครับ ท่านก็ไปดั้งด้นนั่งรถแบบเป็นเกือบรวมๆกันแล้วอ่ะเกือบ1,000 กิโลอ่ะท่านก็ไปอ่ะผมว่าท่านมีเมตตามากๆ ใครไม่เก็บก็แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนตัวผมชื่นชอบศรัทธา เราก็อยากเก็บไว้เช่าบูชานะครับ อายุท่านก็ 97 ปีแล้วนะครับ อีก 3 ปีก็ 100 แล้วนะครับ ก็อยากร่วมอนุโมทนาบุญด้วย แล้วก็เพื่อจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการปัจจัยนะสร้างปัจจัยในการบูรณะซ่อมแซมนะครับ สร้างกำแพงโบสถ์ของวัดบ้านอะไร แล้วก็กำลังจะบำรุงหลาย ๆ อย่างนะครับ จริง ๆ วัดบ้านอะไรเนี่ยก็ยังขาดแคลนหลายด้านนะครับ ผมมีโอกาสได้ไปแล้ว ผมก็มองว่าท่านก็ ท่านก็ช่วยนั่นแหละ ท่านก็อยากจะพัฒนาบ้านให้เจริญ พัฒนาวัดให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้เป็นที่รองรับสำหรับลูกศิษย์ลูกหามีโอกาสได้มากราบมาสักการะของท่านนะครับ ท่านก็จะได้แบบเหมือนรับรองลูกศิษย์ลูกหานะครับ ก็ถือว่าเราก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ศรัทธาก็อยากจะเผยแพร่บารมีหลวงปู่นะครับ ให้ทุกคนมีโอกาสได้รู้จักตัวตนของท่านมากขึ้นนะครับ ก็นำมาฝากให้กับทุกคนได้ชมไปพร้อมกันสำหรับเหรียญรุ่นหมื่นยันต์ของหลวงปู่เถิงปัญญาวโรนะครับ แห่งวัดบ้านอาลัย ศิษย์เอกหลวงปู่หมุน ทิตสีโร อริยสงฆ์ห้าแผ่นดิน บุรพาจารย์ แล้วก็เป็นสายตรงทางสมเด็จลุนด้วยนะครับผมก็นำมาฝากให้ทุกคนได้ชมไปพร้อมกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมีเหรียญรุ่นอะไรนะครับ ยังมีของหลวงปู่เถิงด้วยนะครับ หลายรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกัน ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ หากชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าก๊อฟไม่ใช่เซียนพระ ก๊อฟไม่ใช่ร้านจำหน่ายวัตถุมงคลนะครับ ก๊อฟเพียงแค่เป็นคนธรรมดาที่เพิ่งเริ่มจะเข้ามาในสายวงการพระเครื่องนะครับ อยากเก็บสะสม อยากเช่าบูชา เอาไว้เป็นขวัญกำลังใจให้กับตัวเองเท่านั้นเองนะครับ หากชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็มาเม้นแบ่งปันพูดคุยเพื่อเป็นประสบการณ์ให้กันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ